สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งทุกๆคนนะคะ วันนี้ในรายวิชาภาษาไทยครูจีก็จะมาสอนเกี่ยวกับเรื่องที่ยังอยู่ในมาตรฐานเดิม สาระที่สี่เกี่ยวกับหลักภาษานะคะ มาตรฐานเข้าใจและเข้าใจธรรมชาติของภาษาและหลักภาษานั่นเองนะคะ ทสี่จุดหนึ่ง ม.หนึ่งทับสอง เกี่ยวกับการสร้างคำในภาษาไทยนะคะ คราวก่อนเราเรียนเรื่องคำมูลไปแล้ว จำคำมูลได้ไหมเอ่ย คำมูลคือคำที่มีความหมายในตนเอง อาจจะมีหนึ่งพยางค์หรือหลายพยางค์ก็ได้นะคะ แบบนั้นเรียกคำมูล เช่นคำว่าพ่อแม่พี่น้องแบบนี้เป็นต้น คือคำที่มีความหมายในตนเอง เขาเรียกว่าคำมูลนะคะอ่ะวันนี้เรามาเรียนกันเรื่องคำผสม ซึ่งต่อจากคำมูลกันเลยนะคะ เรามาเรียนรู้กันก่อนว่าคำผสมเนี่ยคืออะไรนะคะ ในที่นี้เขาบอกว่าคำผสมหมายถึงคำที่มาจากคำมูลตั้งแต่สองคำขึ้นไป ก็คือสร้างจากคำมูลตั้งแต่สองคำขึ้นไปนั่นเอง เกิดความหมายใหม่ มีความหมายใหม่ หรือ ยังมีเค้าของความหมายเดิมอยู่เป็นคำใหม่นั่นเองนะคะ ส่วนมากมักจะเป็นการผสมคำระหว่างคำไทยกับคำไทย หรืออาจจะผสมกับคำไทยกับคำที่มาจากภาษาอื่นนั่นเองนะคะ เอามาดูกัน เขาบอกว่าลักษณะลักษณะสำคัญของคำผสม หนึ่ง เกิดจากคำมูลตั้งแต่สองคำขึ้นไปมาผสมกัน แล้วเกิดความหมายใหม่ จำไว้นะ เกิดความหมายใหม่ แต่ยังมีเค้าของความหมายเดิมอยู่ คืออะไรตัวอย่างเช่น พ่อตา พ่อตาหมายถึงพ่อของภรรยา ใช่ไหมลูก แต่ในที่นี้คำว่าพ่อเป็นคำมูลเนาะ พ่อหมายถึงสามีของแม่ ตาหมายถึงพ่อของแม่ ส่วนรวมกันเป็นพ่อตาก็เกิดความหมายใหม่นั่นเอง เป็นคำใหม่ พ่อตา นะคะอ่ะต่อมาคำที่สอง ลูกน้ำ หมายถึงลูกของยุง ดูสิ แล้วถ้าลูกคำเดียว ลูกหมายถึงบุตรหรือธิดานะคะ น้ำเป็นของเหลวชนิดหนึ่ง พอรวมกันลูกของเอ่อลูกน้ำก็กลายเป็นลูกของสัตว์ชนิดหนึ่ง ลูกของยุงนั่นเอง อันนี้เขาเรียกว่าเกิดคำใหม่ ซึ่งอาจจะมีเค้าความหมายเดิม หรือบางครั้งไม่มีเค้าความหมายเดิมเลยก็ได้นะคะ ต่อไปข้อที่สอง สามารถแยกเป็นคำๆได้ แล้วก็คำที่แยกแต่ละคำจะมีความหมายต่างกัน เมื่อนำมารวมกันเกิดความหมายที่ต่างจากคำเดิมไปมากพอสมควรเลยนะคะ แบบเมื่อสักครู่นี้อะดูอย่างคำนี้ คำว่าแม่บ้าน แม่บ้านหมายถึง หญิงผู้จัดการงานในบ้าน ส่วนคำว่าแม่หมายถึงผู้หญิงที่ให้กำเนิดนะคะ บ้านหมายถึงที่อยู่อาศัย อันนี้เห็นไหมคำว่าแม่บ้านคือไม่ได้หมายถึงแม่ของบ้านหลังใหญ่ๆที่เป็นที่อยู่อาศัยอันนี้ไม่ใช่ แต่หมายถึงผู้หญิงที่จัดการงานในบ้านนั่นเองนะคะ ต่อมาคอหาน คอหานหมายถึงส่วนของโถส้วม ไม่ได้หมายถึงคอของห่านอันนั้นนะลูกคนละความหมายกัน อันนั้นจะไม่เรียกว่าคำประสมนะคะ คอหมายถึงอะไรเพื่อแยกเอ่อเวลาแยกแยกเป็นสองคำแล้วเนี่ยจะเขาเรียกว่าพอแยกแล้วแต่ละคำก็จะมีความหมายในตนเองนะคะอะดูตัวอย่างคอหมายถึงส่วนของร่างกายที่ต่อจากศีรษะกับตัว ห่านคือชื่อนกชนิดหนึ่งจำพวกเป็ดที่มีลักษณะคอยาวนะคะแต่พอมารวมกันคอห่านดันไปหมายความว่าอะไรลูกส่วนของโถส้วมนั่นเองคนละความหมายกันนะคะเปลี่ยนความหมายไปเลยเขาเรียกว่าคำประสมนะ ครูดีมขำใหญ่เลย อ่าหนูมาดูตัวอย่างตรงนี้ลูกเขาบอกว่าลักษณะของคำประสมข้อที่สามเมื่อกี้สองข้อแล้วนะ คำที่มาประสมกัน จะเป็นคำมูลในภาษาใดก็ได้ อ่าคำที่มาผสมกันจะเป็นคำมูลในภาษาใดก็ได้เช่นคำว่าเข็ม บวกคำว่าทิศ อันนี้เป็นภาษาไทยบวกภาษาสันสกฤต รถบวกเก๋งแต่ก่อนเก๋งเนี่ยมันคือที่บังลมนะลูก รถก็หมายถึงพาหนะใช่ไหมมาบวกกับรถเก๋งก็หมายถึงรถยนต์ชนิดหนึ่งใช่ไหมที่มีลักษณะเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะมีลักษณะโค้งไม่เหมือนรถกระบะลูกอ่ะต่อมาห้องโชว์ห้องก็เป็นห้องสี่เหลี่ยมๆใช่ไหมโชว์หมายถึงเขาเรียกว่าอะไรนะการแสดงออกไปให้คนอื่นได้รับรู้ใช่ไหม อย่างเช่นคำนี้ห้องโชว์ก็เป็นคำไทยห้องเป็นคำไทยโชว์เป็นคำที่มาจากภาษาอังกฤษนะคะราชวังอ่าพอบวกกันอันนี้ราชกับวังเป็นภาษาบาลีบวกกับภาษาไทย ปักใต้ ปักบวกกับใต้ปักเป็นภาษาสันสกฤตซึ่งแปลว่าข้างหรือฝ่ายนะใต้หมายถึง ส่วนใต้อย่างเช่นภาคใต้ก็คือปักใต้ก็คือฝ่ายใต้ข้างใต้นั่นเองแบบนี้เป็นต้นนะคะโปรแกรมหนังก็อย่างเช่นอันนี้ภาษาอังกฤษบวกภาษาไทยโปรแกรมก็เป็นคำทับศัพท์ของภาษาอังกฤษนั่นเองเนาะหนังก็คือภาษาไทยนะคะอ่ะ ข้อที่สี่ เขาบอกว่าคำประสมเกิดจากคำมูลซึ่งมีลักษณะเป็น ของเอ่อเป็นการย่อคำหลายๆคำส่วนมากมักจะมีคำขึ้นต้นดังนี้มักมีคำขึ้นต้นนะนักชาว ช่างหมอการความผู้ของเครื่องตัวอย่างเช่น นักมีนักอะไรบ้างถ้าเห็นคำเหล่านี้มีนักอยู่ข้างหน้าให้นึกเลยว่าเฮ้ยเป็นคำประสมแน่นอน นักร้องนักเขียนนักเรียนนักสู้ หรือถ้ามีคำว่าชาวมีคำว่าชาวอยู่ข้างหน้าให้นักเรียนคิดไว้เลยว่าต้องเป็นคำผสมแน่ๆเลยแกให้นักเรียนสังเกตไว้เลยนะลูกมีคำว่าชาวชาวบ้านชาวเมืองชาวนาชาววังแบบนี้เป็นต้นนะคะอ่ะต่อไปมีช่าง ช่างอะไรด้วยบ้าง ช่างไม้ ช่างเสริมสวย ช่างไฟฟ้า ช่างแม่มันแบบนี้ไม่ได้นะลูก อันนี้เป็นคำไม่สุภาพนะคะ ห้ามช่างแม่มันนะ อันนี้จะไม่เรียกว่าคำประสมนะลูก เขาเรียกว่าคำสบถนะ แล้วก็เป็นคำหยาบโลนด้วย ไม่เหมาะสมในการพูด ไม่เหมาะสมในการใช้นะคะ อ่ะ เดี๋ยวเผื่อนักเรียนถามครูเลยรีบตอบก่อนเลย คำว่าหมอ หมอมีอะไรได้บ้าง หมอดู หมอความ หมอผี หมอนวด นะคะ นวดในที่นี้คือการนวดคลายเส้นนะลูกนะ ต่อไปการ การมีอะไรได้บ้าง การบ้าน การเมือง การไฟฟ้า การคลัง ช่วงนี้อย่าพูดเรื่องการเมืองบ่อยไม่ดีนะคะ ไม่ปลอดภัยกับตัวเอง หมายถึงครูไม่ปลอดภัยกับตัวเอง ต่อไปความลูกความมีอะไรบ้าง ความดี ความชั่ว ความสุข ความทุกข์ แบบนี้เป็นต้น คือยังมีคำอีกมากมายเลย อันนี้ครูยกตัวอย่างมาให้ดูนะคะ ต่อมา ผู้มีผู้อะไรบ้าง ผู้ใหญ่ ผู้ดี ผู้อำนวยการ ผู้น้อย ผู้ร้าย ของ ของอะไร ของใช้ ของไหว้ ของเล่น ของชำร่วย เครื่องมีเครื่องอะไรบ้าง เครื่องหมาย เครื่องบิน เครื่องมือ แบบนี้เป็นต้น ที่ละลูกที่มีอะไรบ้าง ที่นอน ที่ดิน ที่เคียบุรี ที่เที่ยว ที่พัก แบบนี้เป็นต้น แบบนี้เรียกว่าคำประสม นำคำที่มีความหมายสองคำมารวมตัวกัน นั่นเองนะคะ เกิดคำใหม่มีความหมายใหม่ อาจบางคำอาจมีเค้าของความหมายเดิมอยู่ นั่นเองนะคะอ่ะสำหรับวันนี้คุณครูก็พอแค่นี้ก่อน เรื่องการบ้านยังไม่มีนะคะ เดี๋ยวยังไงให้จบเรื่องคำประสม คำซ้ำคำซ้อน คำมูลเหล่านี้ไปก่อนถึงจะมีการบ้านเนาะ เราจะไม่ให้การบ้านกันทุกวันนะคะ เดี๋ยวจะเป็นภาระของนักเรียนเนาะ ยังไงวันนี้ขอให้นักเรียนมีความสุขกับการเรียนออนไลน์นะคะ แล้วก็ขอให้โชคดี สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ